กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูยำไก่เหนือพ่อแม่พี่น้อง ยำไก่บ้าน ยำแบบเมียงๆหอมมะแขวนในบ้านเฮานะพ่อแม่พี่น้อง ยำไก่เหนือกับเอ่อน้ำพริกป๋าฮ้าพ่อแม่พี่น้องอุ้ยน้ำพริกป๋าฮ้านี่เป็นน้ำพริกอู้ถึงว่ากินกับบะก่ายใส่มะกอกนะด้วยพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ต้อมอยากจะบอกว่าลมน่าลมแห้งน่ากลัวขนาดพ่อแม่พี่น้องอู้ยอู้ยวันนี้ลมน่ากลัวพ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับปลาลำลามานั่งกินด้วยกันพ่อแม่พี่น้องอู้อืมหอมอืมอ้อเหมาะขนาดอืมหอมลำเหมาะกินแล้วนึกถึงตอนสมัยละอ่อนพ่อแม่พี่น้องน้ำพริกป๋าฮ้านี่นะป๋าฮ้าเหนือบ้านเฮานี่จะบ่เหมือนไผวันนี้หมอมแมมกับบ่มาข้าจะกลัวล้มป่ะแม่พี่น้องลมแห้งขนาด ไก่บ้าน กลิ่นแน่น หวานล้ำขนาดป้อแม่พี่น้อง โอ้โหนี่ตึงว่ากำกินบ้านเฮา หมอมแม่นบ่มาถ้าจะกลัวล้มป้อแม่พี่น้อง อืม อืม น้ำพริกปลาฮ้าป้อแม่พี่น้อง แมงวันนี่ โห ได้กินปลาฮ้าไปแล้ว เข้มข้นขนาดป้อแม่พี่น้อง อืม จังหวะมัมขวดล้มอ่ะ ลมแห้งขนาดป้อแม่พี่น้องวันนี้นะ อืม ยังจะต้องบอกลมไม้แห้งเยอะ ต้องพอกิ่งไม้ ตีเฮานั่งตัวให้ป้อแม่พี่น้อง ถ้าบ้านอันตรายถ้ากิ่งไม้ใหญ่แห้งหักมา โดนใส่หัวใส่หยางสลบก็อยู่ตอนนี้นะบ่มีไผมาช่วยนะเพราะฉะนั้น ลมแห้งเจี้ยต้องพอกิ่งไม้ โอ้โอเค ยำไก่เมืองยำเหนือบ้านเฮายำไก่เหนือบ้านเฮาเนี่ยต้องฉีกจี้เนาะผมไม่ไปลง <laughs> บ่อันถ้าซับเป็นตินๆนะมันไก่เมืองไก่บ้านจะเหนียว น้อง ต้องฉีก ฉีกเป็นไก่ฉีก เกี่ยวง่าย อืม ลำแต๊ลำว่าป้อแม่พี่น้อง จำกินเมียงบ้านเฮานี่นะ ลมแห้งกลับมาเป็น เป็นบางช่วงๆ เสียงลมจากในป่าลึกนี่โห น่ากลัวประมาณพี่น้อง เสียงแบบบื้อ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 ครับ อืม น้ำพริกปลาฮ้านี่ก็กินได้แหมหลายคาบ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> โอ้ละป้อแม่พี่น้อง อู้ยำไก่ ตึงว่าลำแต๊ลำว่าเนาะ ยำไก่บ้านป้อแม่พี่น้อง ไก่บ้านของแต้ว่อมเนาะ ไปซื้อตามป้าอุ้ยแม่อุ้ยอะที่เปิ้นเอามาขายเนาะป้อแม่พี่น้อง ก็ ก็ที่บ้านต้อมแถวบ้านต้อมก็อยู่แบบพอเพียงกันนักป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ก็ ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดขายไข่ปลูกผักเลี้ยงปลาขายหยังกันป้อแม่พี่น้อง ปลูกผักนี่เนาะ ผักบ้านต้อมก็ เหมือนย้อนไปก็เหมือนสมัยละอ่อนเหมือนกันป้อแม่พี่น้อง ก็มีห้าบาทสิบบาทเนาะป้อแม่พี่น้องกำนะผักหนึ่ง เอ่อ เป็นบางครั้งก็ ก็ บางอย่างมะเขือที่เป็นกองๆก็เป็นบางครั้งก็สองบาทก็มีป้อแม่พี่น้อง สองบาทห้าบาทเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ อยู่แบบวิถีชีวิตดั้งเดิมวิถีพอเพียงป้อแม่พี่น้องแถวนี้ก็ ก็ ก็ ก็มีความสุขป้อแม่พี่น้อง ก็ม่วนใจ สุขกายสุขใจยิ่งบ้านใกล้ป่าใกล้เขาจี้ป้อแม่พี่น้อง มัน บอกบ่ถูกเนาะป้อแม่พี่น้องก็ต้อมก็อู้หลายครั้งแล้ว แล้วแต่คนชอบเนาะ ต้อมอยู่แบบจะเอียะบ่วุ่นวายกับไขดีป้อแม่พี่น้อง สบายสบายเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ แนะนำป้อแม่พี่น้องแพ้กึดกำกินบ่ออกแนะนำเนาะน้ำพริกป๋าฮ้าบ่ดีลืมเน้อ น้ำพริกป๋าฮ้าบ้านเฮานี่จึงว่าอู้ยป้อแม่พี่น้องบ่ดีลืมบ่ดี อันนี้ไปลาไปขว้างเป็นอันขาดป้อแม่พี่น้องตึงว่ากินบ่แดกะล้ำเหมือนนั่นน่ะกับยำไก่บ้านป้อแม่พี่น้องเหมาะเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนป้อแม่พี่น้องเพราะว่า ลมมันมาเป็นระลอกป้อแม่พี่น้อง มากำนี่หูบื้อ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 จุงว่าน่ากลัวขนาดเนาะกลัวกิ่งไม้กิ่งหยังหักใส่เหมือนกันเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะแล้ววันนี้ก็อยู่คนเดียวพร้อมป้อแม่พี่น้อง ทั้งอ่างบ่มีไผเลย เนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ มีต้อมคนเดียวหนึ่งเดียวในอ่างอะปกตินี่โอ้ยอยู่รอบอ่างเนาะป้อแม่พี่น้อง ก็ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะมอมแมมบ่ได้อยู่ตัวป้อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้อุ่นใจถ้ามอมแมมอยู่ตัวนี่ก็ จมูกหมาดีป้อแม่พี่น้องอะหยังมันมาอะหยังแปลกๆอะหยังมาอย่างเงี้ยมันได้กินมันก็จะเห่าแล้วเนาะป้อแม่พี่น้อง เอ่อก็อุ่นใจไประดับหนึ่งแต่นี่มอมแมมบ่มาป้อแม่พี่น้องต้อมตัวคนเดียวเลย โดดๆวันนี้เนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนต้อมสาฮักทุกคนเนาะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเน้อเนาะปะกันคลิปหน้าครับป้อแม่พี่น้องกราบสวัสดีครับผม